พอดีตั้งใจแต่งมาเป็นแฟชั่นแต่ออกมาเหมือนคิงคองก็ น่าจะใส่ครั้งสุดท้ายค่ะ
เดินตั้งแต่วันนั้นแล้วไม่ใช่หรอ
ฮะ
ตั้งแต่วันวันเสาร์ไม่ใช่หรอ
แรงแรงบันดาลแรงบันดาลใจจากแรงบันดาลใจจากอะไรเสื้อวันนี้
ลิงค่ะ
แขกพูดดังๆให้หมดเลย
หน้าหนาวไงเป็น
เอาเอาโทรศัพท์มาจอดตรงนี้ไหม
เออ
ไปเอาเรื่องงานก่อน
ไปเลยเหรอคะขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งไปค่ะลูกมาค่ะ
อ๋อ มันเป็นตลกอ่ะเนาะ
อ่า
อ่ะ
วันนี้
มาร่วม
พี่แขกมาร่วมงานค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะฮะเกี่ยวกับสารคดีเกี่ยวกับนักกีฬาอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าสิ้นปีเนี้ยเราเป็นเจ้าภาพกับการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมแล้วเราเป็นเจ้าบ้านด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ได้มีโอกาส เอ่อเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็รู้จักกับนักกีฬาทีมชาติหลายคนแล้วก็เคยได้ยินเรื่องราวมาแล้วแขกก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ย อาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นว่ากว่าจะมาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เนี่ยอะไรเงี้ยความยากเนี่ยมันต้องทุ่มเทอะไรบ้างครับ
เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเนาะให้กับหลาย
ถูกต้องถูกต้องฮะก็อยากให้คนมาดูกันเยอะๆเพราะว่าท้ายสุดแล้วปีนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าเราเป็นเจ้าบ้าน ความรู้สึกเป็นยังไงแขบอกเลยฮะนักกีฬาแทบทุกคนอยากได้เหรียญทองย้ำนะฮะเหรียญทอง ที่ ประเทศตัวเองเป็นเจ้าภาพเพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจมากๆครับก็ ถามว่ากดดันกันไหมก็น่าจะกดดันกันหลายคนเลยเพราะว่ามันเราเป็นเจ้าความเป็นเจ้าภาพอะเนาะแต่ท้ายแล้วสุดเชื่อว่าแขกว่าทุกคนทำเต็มที่ครับ
ๆอ่ะ
ฝากเชิญชวนคน
ฝากเชิญชวนคนมาดูหน่อย
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็ อยากฝากเชิญชวนทุกคนนะฮะมาดูภาพยนตร์กันเยอะๆนะฮะโดยเฉพาะบอกเลยว่าเด็กๆฝากไปถึงสถานเอ่อเขาเรียกว่าสถานการศึกษาหลายๆที่นะฮะถ้ามีโอกาสอยากให้พาเด็กๆมาดูนะให้เห็น อีก part หนึ่งว่าการเป็นอาชีพนักกีฬาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีคุณค่ามันทรงคุณค่ามากแค่ไหนแล้วก็แต่กว่าจะอยู่จุดนั้นได้มันมันต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่สามารถ inspire ให้แบบว่าคนหลายๆคนได้นะก็อยากฝากด้วยครับอยากฝากมาดูกันเยอะๆเลยครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ต้นหอมเพิ่งไลฟ์ สดๆร้อนๆว่า
ค่ะ
เรื่อง
มีคน
ยืมเงินเขาไป
ยืมเงินไปตั้งสี่ล้าน
เหรอคะ
อุ๊ย
เราพอจะรู้ไหมคะ
แปลกคะ
ฮะ
เราพอจะรู้ไหมคะ
ไปไปต่อยังไงดี
ไม่ ไม่ทราบค่ะว่าว่าว่ามีแบบนั้นเกิดขึ้น
เออแต่อาการปฏิกิริยาทางกาย
แปลก
เราเราเหมือนรู้มานานแล้วนะ
น่าจะรู้เยอะอยู่
ก็จริงๆค่ะก็ได้ยินมาค่ะว่าว่าว่าเอ้ยเกี่ยวอาจจะเป็นเกี่ยวกับการไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่า
ซึ่งแขกก็ไม่ทราบแน่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากเวลาคุยกับพี่หอมคุยกันเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
โอ้โห
เขาที่จะไปปรึกษาเราเรื่องแบบลงทุนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเรื่องชีวิตของต้นหอมนะคะเรื่องเดียวที่จะปรึกษาคือ เรื่องลูกแล้วก็หมาที่บ้านค่ะเออไม่จริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดตรงๆนะแขจะอยู่ในจุดที่ เข้าใจคนเป็นพี่ชายกับน้องชายไหม ที่แบบเออก็มันมันมันเลยจุดคำว่าเพื่อนไปละไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานอะไรเงี้ยพี่หอมนี่ก็คือข้ามข้ามรัศมีแขไปเลย วุฒิภาวะของอีแขเนี่ยก็คือ เอาที่ง่ายๆก็คือ ความคิดของอีแขมันมันมันพี่หอมเขาเหนือกว่าเออในเรื่องประสบการณ์อะไรต่างๆในเรื่องความคิดเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ถามเราเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หอมจะถามแขเนี่ยก็คือเรื่องลูก เรื่องลูกเรื่องครอบครัวหมาที่บ้าน แม่บ้านเออแขจะรับบทหน้าที่ตรงนั้นไปอะไรเงี้ย
ห่วงนางไหมพอเจอเรื่องแบบนี้เข้าไป
โดนโดนยืมเออ
เอาจริงๆไม่ห่วง เพราะรู้ว่าเป็นคนที่จัดการอะไรเรื่องกับพวกนี้ได้ ห่วงเรื่องเดียวคือตีกับลูก ทุกวันนี้จริงๆเรื่องเดียวที่ห่วงเลยก็คือเรื่องตีกับลูกอะไรแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่แขห่วงเพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรแขจะไม่เข้าไปยุ่งไม่ได้ไปสนเรียกได้ว่าอย่าว่าไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรอกแค่ไม่ได้จะสนใจอะไรเลยด้วยซ้ำมีอัปเดตไหมมีถามแขไม่ออกความเห็นใดๆทั้งสิ้นไม่พูดอะไรใดๆทั้งสิ้นรับฟังอ่ะระบายเสร็จไปปุ๊บแล้วก็ใกล้วันเกิดลูกละห้าธันวาก็อ่ะวันเกิดลูกทำอะไรแล้วก็ผ่านไปข้ามต่อไปเลย
คนแค่สงสัยว่าเอ้ยมันเคสเดียวกันไหมกับข่าวใหญ่ๆตอนนี้
ข่าว
ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่อันนี้แต่เรื่องนี้ขอยืนยันได้ว่าไม่น่าใช่เพราะสังเกตแล้วทุกครั้งที่เวลาพี่หอมอกหัก บอกเลยว่าแขแทบจะ แทบจะไม่มีบทบาทหรือว่าอะไรอยู่ในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่แขกเสียดายแทนไหมเพราะมันตั้งสี่ล้านค่ะ
แขว่าทุกคนเสียดายแหละในเรื่องในเรื่องในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าอย่างเป็นน้องเงี้ยเราเห็นมาแบบค่าเทอมลูกค่าอะไรเออเวลาแขมองแขมองแบบนั้นค่าเทอมลูกค่าอะไรสิ่งที่พี่หอมต้องดูแลน้องดูแลบ้านดูแลแม่อะไรเงี้ยก็ก็ถามว่าเงินตรงนั้นน่ะถ้าพี่หอมเอามาใช้จ่ายในชีวิตได้อย่างเงี้ยแขว่ามันมันก็มันก็จะทำให้พี่หอมมันสบายขึ้นเลยแหละเออ
แสดงว่าไว้ใจได้ว่าก้อนนี้มันต้องกลับมาคืนต้นหอมแน่นอน
อยากบอกคุณต้นหอมว่าเหมือนเดิม มีจัดการตามสบายของมีเลยค่ะเออนะคะเออแล้วถ้ามีเหนื่อยเรื่องนี้แล้วมีเลี้ยงลูกไม่ไหว
เออ
เดี๋ยวเลี้ยงเองค่ะปกป้องเอามาไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้
เออ
อยากอยากให้กำลังใจเขาไหมเพราะเหมือนเขาพูดในทำนองตรงๆว่าน่าจะไม่ได้คืนแล้วสี่ล้าน
ถ้าเอาส่วนตัวความสนิทมากๆนะ แข พอบอกว่าปรงละ เออไม่ได้แขจะไม่ให้กำลังใจเลยเพราะรู้ว่าเขาตัดสินใจได้ละเขาจัดการกับตัวเองได้ละเขาถึงพูดว่าเอ้ยรับรู้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแขไม่ห่วงละมันไม่ได้เป็นเวอร์ชันมานั่งร้องไห้หรือว่าอะไรถ้าอย่างนั้นนะแขคงห่วงเวอร์ชันแบบนั่งเครียดแบบแขมาเอาลูกไปหน่อยแบบไม่ไหวช่วงนี้เครียดอันนั้นอะห่วงแต่ถ้า
ไม่ต้องไปพิอัพ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ คอบยทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอันนั้นคือ อ่ะสบายหายห่วง
พี่แขมันจะถึงขั้นดำเนินคดีไหมคะ
อุ้ยอันนี้ไม่รู้เลย ฟังมาและยังไม่เคยได้ยินอะไรจากเรื่องนั้นอันนี้แขกไม่ทราบจริงๆ
แต่แขก
พี่แขกเป็นคนในหรือนอกวงการนะที่ที่ที่
เราพอรู้
พอ
เราพอ
ที่เอา
รู้ไหม
รู้ไหมที่เอาไป
ไป
อุ้ยอันนั้นไม่รู้เลย อันนั้นไม่รู้เลยเพราะเรื่องธุรกิจแม้กระทั่งครีมลูก้าอีฟที่ขายดีมากๆอยู่ตอนนี้รวมถึงวีวาร่าเองนะคะ
อ่า อ่า
ยาสำหรับน้องหมีนะคะเออหรือว่าเออสเปรย์หน้าโกล
อ่า อ่า
นะคะแผ่นแปะอะไรของชีอย่างเงี้ยเชื่อไหมพี่แขไม่รู้เรื่องเลยแขเดินเข้าไปบ้านแล้วอะไรเนี่ยใหม่มาอีกแล้วเหรอเออ
อ่า อ่าอ่า อ่าทำไม
เออ
เออลองเอาไปใช้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เพราะเราพูดมากับน้ำพริกรัศมีแขอยู่เนาะ
ก็ด้วยนิดนึงแล้วก็มีบวยอะไรเงี้ยเอาจริงมันชีวิตแขมันก็อยู่กับงานงานงานอะไรเงี้ยพอว่างจากงานเราก็มีโอกาสแล้วก็อยากไปหาลูกแล้วที่สำคัญก็สามีมาไทยด้วย
เออ
เออ
ช่วงเนี้ย
ไม่ love เหรอ
เล่าเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่บอกเฉยๆมันก็เลยรู้สึกว่า ในจะลูกในจะสามีเอ่ยธุรกิจเลยอะไรอย่างเงี้ยก็นิดนึงค่ะ
เออ
เราเรียบร้อยเราเราเรียบร้อยขึ้นไหมคะ
ที่ไม่ happy
ค่ะ
เรา
เรา
สามีมา
เรียบร้อยขึ้น
เรียบร้อยขึ้น
เราเรียบร้อยไหม
ไหม
ย้ายกลับไวๆค่ะ เพราะปีใหม่แล้วจะไปเชียงใหม่ค่ะ
ว้าว จะทุบเหรอ
ฮะ
จะทุบเชียงใหม่เหรอ
ไปอากาศมันด
อ๋อ
ี สวดมนต์ข้ามปีกับเรา เออคิดอะไรกันคะฮะ
สวดซอยไหน
ช้าง warm up ไว้ไม่ใช่
สวดซอยไหน
มาใจเจ้าไปอากาศดีแล้วปกป้องก็ไปเชียงใหม่ด้วยใช่เพราะว่าสามีก็เดี๋ยวก็ไป celebrate กับเพื่อนแล้วก็มันช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันเองบินไปมันมันเสียดายอะเวลามันน้อยเปลืองค่าตั๋วค่ะ
แยกแยกกันเขาดาว
แยกกันเข้าดาวค่ะเออแต่เขาก็ยังรักเรานะคะ
อ่า
อันนี้เขาบอกหรือว่าเราบอกตัวเอง
อันนี้ confirm เขาบอกว่า
ตอนนี้เราก็ต้องพูดแบบนี้ไปก่อนสิคะคุณคะ
แม่
เออ
พี่สาวเราอีกคนที่โดนหมายศาลถึงหน้าบ้าน
อ๋อพี่เป๊กพี่เป๊กเออ
ได้พูดคุยกันไหมคะกับพี่เป๊กกี้
ยังเลยฮะรู้เท่าทุกคนเลยเมื่อวานก็ไปวันเปิดตัวเพลงไอ้หน้าหมีมาก็
ไม่น่า
ไปถึงใช่แล้วแขกก็ไปเกือบจะขึ้นเวทีละไปถึงก็ไปกอด
เพลง
ไปกอดเสร็จปุ๊บกอดพี่เดบดี้เซลฟี่นั่งดูพอนั่งดูเสร็จก็ อ่ะถึงเวลาก็แยกย้ายเพราะว่าอีกวันทำงานเช้า สามีก็รออยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่เป็กกี้เลยแล้วก็อ่านเรื่องนี้ไม่โกหกก็ได้ก็คือมีส่งหัวใจไปที่ อินสตาแกรม แล้วก็บอกว่าก่อนนะคะแค่นั้นเลย
เพราะเมื่อวานเขาก็ร้องไห้เลย
อย่างเรา
อืมเพราะว่าหลังจากนั้นแขกก็เหมือนได้รู้เท่ากับทุกคนยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าอะไรเป็นการส่วนตัวไม่ได้คุยไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อึ้งไหมพอเป็นข่าวขึ้นมา
เอาจริงๆก็ สำหรับแขเนาะมันก็เป็นเรื่องราวปกติมันเป็นเรื่องของชีวิตครอบครัวแขก็ไม่รู้เหมือนกันวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับแขก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมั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 นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแขว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละ
พี่เป๊กเขาก็พูดว่าเหมือนแบบลองถามทุกคนที่เคยทำงานร่วมกับเขาได้ว่าเขาทำงานหนักขนาดไหนเงิน
ใช่เพราะว่าพี่เป๊กแขเห็นตั้งแต่แขอยู่สวีเดน ตั้งแต่กิ๊กดู๋ร้องข้างกำแพงตัวแขมีโอกาสเข้าวงการบันเทิงแล้วก็เห็นชีวิตการทำงานของพี่เป๊กที่ทุ่มเทการทำงานมากสร้างบ้านสร้างทุกอย่างจนแบบว่าโอ้โหชีวิตพี่เป๊กสุขสบายขนาดนี้เราก็บอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงๆนะรู้จักมาเนี่ยพี่หอมเนี่ยที่เราเห็นว่าโอ้โหคนสนิทแล้วพี่ลูกเกดที่เป็นแบบ superwoman แล้วพี่เป๊กกี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บอกเลยว่าทุ่มเทการทำงานที่เป็นคนซีเรียสเรื่องการทำงานมากต้อง professional ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับ
ก็กำลังใจ
อย่างเราเป็น อย่างเราเป็นคนนอกเราคิดไหมว่าเออเลิกกันไปนานสักพักแล้วจะมาฟ้องในตอนนี้อะไร
เอาจริงๆแขบอกนะฮะว่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพี่เป๊กกี้คนเดียวก็ได้มันอาจแต่อาจจะด้วยเพราะพี่เป๊กกี้เป็นคนมีชื่อเสียงนะฮะมันก็เลย มันก็เลยแน่นอนว่าเป็นข่าวออกไปแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในสังคมปกติทั่วไปครับก็อยากให้กำลังใจพี่เป๊กกี้เยอะๆครับแขก็เชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่พี่เป๊กต้องการที่สุดก็คือกำลังใจครับเพราะแน่นอนว่ามันมี reflect สะเทือนบ้างแหละเออแล้วเราเพื่อนฝูงเราก็ช่วยกันเนี่ยฮะให้กำลังใจกันแล้วเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวก็กลับมาหายดีครับ
อย่างคอมเมนต์มันก็โจมตีฝั่งที่ฟ้องบอกว่าฝั่งที่ฟ้องประมาณว่าแบบว่าเงินหมดแล้วหมดตัวแล้วถึงกลับมาหาพี่เป๊ก
อันนี้ไม่ เราไม่รู้ไง เราไม่รู้ลื่นตื้นลึกหนาบางว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นอะไรยังไงเราก็เลยไม่กล้าแล้วอีกอย่าง เอ่อใครจะคอมเมนต์หรือว่าอะไรทุกอย่างนะตอนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะอย่างที่บอกเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลละมันขึ้นศาลแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันเพราะเราไม่ได้เป็นผู้รู้จริงครับ
แต่เรื่องที่เรารู้ก็คือตอนนี้คือ เราไปให้กำลังใจคนใต้ด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะก็มีบริจาคมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยของแขไปเรื่อยๆแล้วแต่แขก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้บอกหรือว่าอะไรทำเงียบๆของแขส่วนมากแขก็จะไปทางมูลนิธิองค์กรทำดีของแม่บุ๋มครับ
แล้วแล้วเห็นที่ไปช้อปปิ้งแบบว่าซื้อของ
อ๋อใช่ฮะก็ พอดีมีลูกค้าติดต่อเข้ามาฮะเราก็เลยว่าเอ้ย เออเป็นเรื่องเอ่อของการส่งอาหารสดเราก็เฮ้ยจัดการตรงนั้นเลยแล้วแขก็ไม่ได้แค่แบบว่าเอ้ย ถ่ายทำถ่ายคลิปเสร็จแล้วเนี่ยแขเนี่ยเอาเงินจริงๆไปแล้วเราก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเป็นโอกาสดีเลยงั้นเดี๋ยวเราทำจริงๆเลยวันนั้นเราก็ซื้อของแล้วบริจาคไปจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีการติดต่อไปที่ตัวลูกค้าเองด้วยเราอยากเพิ่มอยากซื้ออยากซื้อนะฮะเป็นของสดเพิ่มไปตรงนั้นด้วยเพื่อที่ส่งไปภาคใต้ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่บอกว่าอ่ะทำบุญไปด้วยเลยครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้กำลังใจ
ก็อยากให้กำลังใจนะฮะแล้วก็อยากให้สงขลากลับมาฟื้นตัวเร็วๆเชื่อว่าทุกคนก็ยังรอตรงนั้นอยู่แล้วหลายๆคนก็ยังรอสงขลานะฮะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็แน่นอนฮะถ้าหากว่ากลับมาเหมือนเดิมแล้ว มีโอกาสยังไงแขกก็จะกลับไปเที่ยวที่สงขลาแน่นอนครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่แขกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์ไทยก็แบบพี่แขก
อะไรกันไหม